ดูให้ดูไหม หางเครื่องงามงาม นี่
โอ้ไป
นี่
หางเครื่องอาบ่
โอ้ยเออนุชามาเองเลยมันนี่ฮัน
มื้อนี้ฮะ
เออจอด
มาเปิดงานแล้วนะ
เดี๋ยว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 นี่นี่ นี่นี่ผู้สาว
สาว
ผู้สาว
อ๋อโอ้ย
ผู้สาวผู้สาว โอ้ยฝนบุทันตกกบออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อดำนานำกันเฮ้อเด้อ ช่างช่างไอ้ ไอ้เข่งโซ่รถให้หน่อย
ฮะอะไรเข่งโซ่
ไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะเข่งโซ่นะ
เข่งโซ่คนที่ไหนคนที่ไหน
อ๋อคนคน คนกรุงเทพนี่แหละครับ
เทพ ถ้างั้นอวยรถเข้ามาเลย
ฮะ
อวยรถเข้ามา
อวยรถ
อวยอวยรถเข้ามา
ได้การเลย
เอากินข้าวก่อนนะ
เอาตามเอาเลยครับเอาเลยครับ
มามามากินด้วยกันมานั่งด้วยกัน ตามสบายเลยนะ
ตามสบายเลยเหรอ
เหมือนบ้านตัวเองเลย ฮะมึงทำอะไรของมึง
ก็บอกให้ตามสบาย
มันสบายเกิน